ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเวลามันจะเข้าร่างกาย มันจะโจมตีร่างกายนะมันไม่ได้เข้าร่างกายโดยตรง เรามีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยจับสิ่งแปลกปลอมไว้ ในเมื่อเข้ามาเองไม่ได้ ก็ต้องอาศัยการจับกับเซลล์อื่นๆเข้ามา ซึ่งตัวรับที่อยู่บนผิวเซลล์นี่แหละจะเป็นตัวการที่ทำให้โควิด สิบเก้า มันเข้าสู่ร่างกายของเราได้ ปกติแล้วเนี่ยตัวรับบนผิวเซลล์เนี่ยเราจะเจอเยอะมากเลยในปอดแล้วก็เยื่อบุของทางเดินหายใจ รู้ไหมนอกจากเราจะเจอตัวรับเนี่ยเยอะในปอดแล้วเนี่ยเรายังเจอที่ไหนได้อีกบ้าง เซลล์เยื่อบุทางเดินอาหารและ เซลล์เยื่อบุของท่อน้ำดีสันนิษฐานกันว่าการที่เชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์เยื่อบุทางเดินอาหารเนี่ยทำให้เซลล์เขาทำงานผิดปกติ เกิดการดูดซึมที่ผิดปกติ และมีการรั่วซึมของสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เซลล์มากขึ้นทำให้เกิดอาการทางระบบทางเดินอาหาร ที่พบบ่อยที่สุดก็คือท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน และที่พบน้อยที่สุดก็คือปวดท้อง อาการที่แสดงออกทางระบบทางเดินอาหารนะมักจะเกิดก่อน หนึ่งถึงสอง วัน หลังจากนั้นนะเราถึงจะมีอาการไข้หายใจเหนื่อยหอบ อาการทางระบบทางเดินอาหารจะรุนแรงตามที่คนไข้ติดเชื้อรุนแรงด้วย เราต้องดูแลระบบทางเดินอาหารของเราให้แข็งแรงนะคะ เพราะระบบภูมิคุ้มกันหลักของร่างกาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลำไส้ รับประทานอาหารประเภทไฟเบอร์ให้มากขึ้น ดีท็อกระบบทางเดินอาหารเพื่อลดการหมักหมมของเชื้อโรคและสิ่งสกปรก สร้างสมดุลภูมิคุ้มกันเริ่มจากลำไส้นะคะ